สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับนัตตี้อีกเช่นเคยค่ะ ที่ Channel M and N FORD นะคะ วันนี้นัตตี้จะพามาชมนะคะ ในรุ่น XL Plus นะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดา ราคาขายของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับในรุ่น XL Plus จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสอง ลิตรนะคะ แรงม้าสูงสุดของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ จะเป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ สีแดงที่จอดอยู่ตรงนี้ จะมาพร้อมกับชุดแต่งในรูปแบบของ American Style Wide Body นะคะ แต่ที่พิเศษคือจะเป็นหน้าใหม่ แล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้านะคะ ให้ใส่หูกระจกมองข้างที่เป็นในชุดของ Body Kit นั่นเอง เดี๋ยวนัตตี้จะพาไปชมรอบๆคันกันนะคะ ว่าเจ้าคันนี้ลูกค้าเลือกชุดแต่งออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ทำการจัดแต่งให้กับลูกค้านะคะ ได้ลงตัวและหล่อขนาดไหน โดนใจลูกค้าท่านใดบ้างนะคะ ชมคลิปให้จบจนท้ายคลิปเลยนะคะ ไปชมกันค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ ที่นัตตี้แจ้งไว้ว่าเป็นหน้าใหม่เพราะว่าในส่วนของตัวนี้คือตัวกระจังหน้าเขาอะค่ะจะใหญ่กว่าตัวกระจังหน้าของ f-150 นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของไฟนะคะ ที่มาพร้อมกับตัวกันชนทางด้านล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะพาชมเรื่อยๆรอบๆคันเนาะทางด้านหน้ากระจังหน้านะคะ ตัวชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ฟรอนต์นะคะ FORD นะคะ คันนี้ลูกค้าให้ทำให้เป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ถัดมาทางด้านล่างในส่วนของตัวกันชนนะคะ ตัวชิ้นงานก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะคะ แข้งทางด้านล่างจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็พิเศษเลยที่นัตตี้บอกว่าเป็นชุดหน้าแบบใหม่ก็คือเขาจะมีเป็นนะคะ ตัวกันชนเขาจะมีเป็นไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะพิเศษอีกนะคะ คือจะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งให้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวแบบกระพริบตรงนี้เลยให้ทั้ง ห้า ดวงเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ทางด้านหน้าของเขานะคะ จุดสังเกตของชุดแต่ง f-150 นะคะ จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี รูปตัว C มาให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นไฟสีขาว ไฟจะติดขณะลูกค้าเปิดไฟหรี่หรือเปิดไฟหน้ารถนั่นเองนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามให้กับทางด้านหน้าของตัวรถไปด้วยเลย ถัดมาที่ไฟหน้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้านัตตี้จัดทำให้เป็นไฟหน้าในแบบของมัดแต่งเต็มระบบเลยนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ไฟหน้ามัดแต่งแบบสามคีบนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะใส่เพิ่มให้พิเศษเลยจะเป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัววงแหวนจะเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวมาให้ค่ะ แล้วก็ทางด้านในเลยพิเศษเลยนะคะ เพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้จัดทำให้เป็นลูกแก้วสีแดงนะคะ ซึ่งตอนกลางคืนไฟจะสวยมากค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะมีภาพให้ลูกค้าได้รับชมกัน แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ บางทีฟังไม่ทัน หรือดูชุดแต่งอาจจะไม่ได้ครบคันไม่ทันนะคะ เดี๋ยวนัตตี้จะมีรูปถ่ายรอบๆคันให้ลูกค้าสามารถทักไลน์แล้วก็ขอรูปเพิ่มเติมนัตตี้ได้เลยค่ะ ถัดมาทางด้านข้างนะคะ ที่นัตตี้แจ้งไว้ว่าเป็นชุดแต่งแบบ Wide Body นะคะ คือการที่เราทำ แก้มข้างของตัวรถด้านหน้าซ้ายขวาและด้านหลังซ้ายขวานะคะ เพื่อให้มีขนาดใหญ่กว่า body เดิมของตัวรถให้เหมือนในรุ่นของ Raptor หรือเจ้าไดโนเสาร์ของ Ford เรานั่นเองนะคะ สังเกตได้ง่าย ๆเลย ถ้า body เดิมๆของตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ตัวขนาดของขอบไฟพอดีเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ทำตัวแก้มข้างนะโป่งออกมาให้อยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นิ้ว ซึ่งชุด body อะค่ะ ชุด wide body อะค่ะ จะเป็นการที่เขาเอา พลาสติก เอ บี เอส เนาะไป ทำสีให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มาประกอบมือนะคะ เข้าไปให้ถามว่าตัวชิ้นงานจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เหมือน body เดิมๆของตัวรถไหมนะคะนัตตี้กล้าพูดเลยว่ามันจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเนาะมันเป็นการที่เราประกอบมือเข้าไปนะคะ อาจจะมีบ้างในบางจุดที่มันจะไม่เหมือนเป๊ะนะคะ แต่ว่านัตตี้กล้ารับประกันว่าในส่วนของตัวสีอะค่ะ ทางโรงงานเขาพยายามทำให้เหมือนกับตัวสีรถของลูกค้านั่นเองไม่ว่าลูกค้าจะเลือกสีรถเป็นสีอะไรนะคะ ในส่วนของ คิ้วล้อนะคะ ตรงนี้เลยก็จะเป็นคิ้วล้อที่มากับชุด Wide Body นั่นเองนะคะ จะเป็นสีดำด้านก็เหมือนด้วยกันกับรถของตัวรุ่น Raptor นั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าหล่อมากเลย แล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้าสังเกตเลยว่า ขนาดสูงมากนะคะ ก็ตัวคิ้วล้อซุ้มล้อคิ้วล้อก็สูงกว่าเอวนัตตี้อีกค่ะเนาะตัวนี้ก็ทำการนะคะทั้งทั้งด้านหน้าและทั้งด้านหลังเลยนะคะ จะทำยกสูงให้กับลูกค้าสองนิ้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวแม็กยางกันสำหรับคันนี้นะคะ แม็กยางจะเป็นขอบ ยี่สิบ ในส่วนของตัวแม็กเนี่ยค่ะจะเป็น ออฟเซ็ตนะคะ ลบอยู่ที่ สี่สิบสี่ เลย ลูกค้าสังเกตดูที่มือนัตตี้ได้เลยค่ะ ใหญ่กว่าขนาดฝ่ามืออีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นลบ สี่สิบสี่ ซึ่งตัวแม็กเนี่ยมีให้เลือกลบ สิบแปด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ อะไรพวกนี้มีหมดเลยเนาะนัตตี้จะมีลายให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ แล้วก็ ในส่วนของตัวยาง ตัวนี้จะเป็นยาง mud terrain ดอกยางใหญ่ๆ โตๆมาแบบนี้เลยนะคะ ยาง mud terrain ก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนน แต่ว่าเขาจะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการวิ่ง ในทางลุยซะมากกว่าทางเรียบนะคะ วิ่งบนทางเรียบบนถนนเรียบๆของเราเนี่ยอาจจะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะคะบางลูกค้าท่านใดอยากให้เซ็ตช่วงล่างให้บางทียกสูงแล้วลูกค้ากลัวว่าการขับขี่สมรรถนะมันอาจจะไม่เหมือนเดิมเนาะลูกค้าสามารถให้นัตตี้เซ็ตได้นะคะ อยากเป็นโช้คหรือว่าปีกนกตัวเนี้ยนัตตี้จัดให้ได้เลยขอแค่ลูกค้าแจ้งมา ราคาจะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยก็จะมีหลายยี่ห้อเช่นกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ ตัวโป่งตรงนี้ก็ ทำแก้มตกแต่งแก้มให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้าน เรามาดูไฮไลท์พิเศษของเจ้าคันนี้กันเรียกได้ว่าเป็นคันแรกเลยที่นัตตี้ทำการรีวิวให้ได้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น เปลี่ยนหูกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นในแบบของจริงๆ หูกระจกมองข้างเขาจะเป็นในตัวของชุด body kit นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้หาชุดลูกค้าเก่งมากค่ะคันนี้เนาะลูกค้าหาชุดแต่งแล้วก็สั่งเจ้าตัวนี้ค่ะมาให้นัตตี้ให้ช่างจัดติดตั้งให้นะคะ ราคาคร่าวๆที่ลูกค้า ลูกค้าแจ้งมานะคะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นหกพัน นะคะสำหรับหูกระจกมองข้างคู่หน้า แล้วก็เขาจะมีเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้มาให้ด้วยเลยค่ะ กระจกขนาดใหญ่นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้มาดูเดี๋ยวนัตตี้จะให้ดูในฝั่งของตัวกระจกด้วยนะคะเขาจะแยกเป็นสองชั้นนะคะ ทางด้านบนก็จะเป็นแบบปกติส่วนทางด้านล่างเขาจะเป็นเหมือนเลนเลนขยายให้เลนหนุนให้เนาะ อ่ามาต่อกันที่ในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยเป็นคิ้วกันศาสตร์ของศูนย์แท้นะคะ ตัวนี้ ฟิล์มนะคะนัตตี้จัดติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางส่วนของด้านท้ายของตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็ทำนะคะโป่งในส่วนของแก้มท้ายสองข้างซ้ายขวามาให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ พร้อมกับ ฝาถังน้ำมันก็ยังใช้งานในระบบของตัวเซ็นทรัลล็อกได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ ทำมาให้อย่างเรียบร้อยเปิดปิดง่ายค่ะ แค่ลูกค้ากดนะคะ ลงไปนิดนึงแค่นั้นเอง แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์ Raptor นะคะจัดติดตั้งเพิ่มให้นะคะ เพื่อให้เหมือนกับรุ่น Raptor นั่นเองหรือลูกค้าท่านใดอยากได้เป็นสติกเกอร์แบบสาดโคลนนะคะนัตตี้มีลายให้เลือกมากมายเลย ซึ่งทางร้านนะคะจะออกแบบแล้วก็ส่งลายมาไว้ให้นัตตี้ได้คัดสรรไว้ให้ลูกค้าเลือกอยู่ประมาณหนึ่งร้อยลายเลย หรือลูกค้าอยากได้ลายที่เป็นของตัวเองไม่ซ้ำใคร ชื่อนามสกุลลูกค้าอะไรพวกนี้นัตตี้จัดให้ได้หมดเลยใส่ให้ได้หมดเลยค่ะ เรามาดูกันในส่วนของไฟท้ายกันต่อนะคะ สำหรับคันนี้นะคะนัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี แบบตัว C นะคะ แล้วก็โคมไฟเขาจะรมดำมาให้เรียบร้อยเลย ในส่วนของตัวไฟผ่าหมากก็เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วย แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวมาด้วยเลยนะคะ ถัดมาที่ตัวฝากระบะท้ายนะคะ คันนี้ติดตั้งให้เป็นข้อฝากระบะท้ายสีดำด้านมาพร้อมกับฟอนต์นะคะ FORD สีแดงค่ะ เพื่อให้เข้ากันกับสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดกับตัวชิ้นงานที่เป็นสีดำด้านมันจะทำให้ตัวรถเราอะค่ะทางด้านท้ายดูดุแล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็เสริมหล่อเข้าไปให้กับตัวฝากระบะท้ายด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์นะคะ มาให้ด้วยเลยทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ส่วนทางด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ หรือว่าบางคันที่นัตตี้จะทำให้ลูกค้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งชิ้นนะคะ แล้วก็ใส่เป็น เป็นครอบปิดลงไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ถัดมาที่ตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะสำหรับคันนี้นัตตี้จะติดตั้งให้เป็นกันชนท้ายเหล็กของ King นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่เลยไม่นานเลยค่ะ ไม่ล้าสมัยแน่นอน แล้วก็ใส่ไปยังไม่ซ้ำใครมากเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เยอะเนาะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงค่ะสำหรับตัวกันชนท้ายเหล็กเนี่ยก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับทางด้านของตัวด้านท้ายของตัวรถนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าบางท่านถามว่าสามารถลากจูงได้จริงไหมนะคะ สามารถลากจูงได้จริงนะคะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายเพราะการติดตั้งงานของเราอะค่ะจะติดตั้งเชื่อมต่อกันกับตัวแชสซีของตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus กันนะคะ เดิมๆเลยตัวเบาะเขาจะไม่ใช่เบาะหนังนะคะสำหรับคันนี้นัตตี้ก็จัดทำเบาะหนังให้กับลูกค้าเป็นลูกค้าเลือกมานะคะ เป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้ด้ายสีน้ำเงินด้ายสีส้ม หรืออยากได้เป็นเบาะหนังสีอื่นตัวนี้นัตตี้ก็สามารถจัดให้ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้นัตตี้จะเปลี่ยนให้เป็นหน้าจอ Android สัมผัสขนาด สิบ นิ้วเลยนะคะ ตัวนี้ ก็สามารถ เล่น YouTube ได้ด้วยนะคะ หน้าจอตัวนี้เราก็จะมีระบบนำทางพวกนี้ค่ะ มาให้พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของตัวกล้องบันทึกหน้ารถนัตตี้จัดติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันนะคะ พวงมาลัยของ เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็ได้ชมกันพอคร่าวๆกันไปแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งรุ่นนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus สีแดงที่มาพร้อมกับชุดแต่งอเมริกันสไตล์ Wide Body นะคะ เจ้าคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะคะ ถูกใจสไตล์การแต่งแบบนี้ หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหนนะคะ รับชมรีวิวของนัตตี้ได้เลย มีให้ลูกค้าได้เลือกชมมากมายเลยนะคะสำหรับในส่วนของตัวรุ่นรถและชุดแต่งนะคะ ดูรีวิวจบแล้วนะคะ แคปหน้าจอทักไลน์หานัตตี้ได้เลยนะคะ หรือโทรสอบถามข้อมูลนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด ค่ะ เป็นเบอร์ของนัตตี้เอง แล้วก็นัตตี้ต้องขอนะคะ ประทานอภัยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่นัตตี้อาจจะ ไม่ได้รับสายหรือรับสายช้านะคะ บางทีมีไปส่งรถให้กับลูกค้าที่ต่างจังหวัดหรือติดลูกค้าอยู่นัตตี้จะรีบติดต่อกลับให้ไวที่สุดเลยนะคะ หรือลูกค้าที่อยากได้ข้อมูลอย่างเร็วเลยนะคะ ลูกค้าทักไลน์หานัตตี้ได้เลย เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้วยนะคะ ทั้งทางด้านใต้รีวิวและทางด้านบนรีวิวนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากมาหานัตตี้นะคะ มาหาได้ที่ Ford Auto Gallery Pathumthani ค่ะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ถึง ห้า ปีซ้อนค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวของนัตตี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของนัตตี้นะคะ จะพยายามเอามาให้ลูกค้าได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดชุดแต่งแบบไหนนะคะ ฝากกดติดตามเพจ Facebook ด้วยค่ะ เอ็ม แอนด์ เอ็น Ford ค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ